ตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ดติดกับดักแล้ว ถังชื่อเอินเกิดในครอบครัวนักวิชาการเธอสำเร็จการศึกษาจากสาขาวารสารศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเซี่ยเหมินมีความรู้ทางวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมและรอบรู้เรื่องต่างๆรวมถึงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและความเข้าใจอันลึกซึ้งที่ไม่เหมือนใครเธอเป็นบรรณาธิการสาวสวยที่อายุน้อยที่สุดของสัมบรรณาธิการหนังสือพิมพ์รายวันชิงโจวและเป็นลูกศิษย์ที่ฟู่เต๋อเจิงภาคภูมิใจที่สุด ฟู่เต๋อเจิงไม่คิดเลยว่าเจียงเสี่ยวไปจะอยากดึงถังชื่อเอินไปทำงานด้วย ฝันไปเถอะ ฟู่เต๋อเจิงโกรธมากเขาปฏิเสธแบบไม่คิดอะไรเลย เจียงเสี่ยวไปแสดงสีหน้าเกินจริงและพูดว่าประธานฟู่ผมฝันไปตรงไหนผมกำลังมองหาทหารที่ดีแม่ทัพที่แข็งแกร่งต่างหาก ฟู่เต๋อเจิงพูดด้วยความโกรธว่าทหารที่ดีแม่ทัพที่แข็งแกร่งอะไรล่ะนอกจากเย่กวงโต้คนอื่นห้ามคิดเด็ดขาด เย่กวงโต้คือใครหรือเจียงเสี่ยวไปแอบหัวเราะอยู่ในใจทว่าปากกลับถามอย่างไม่พอใจ บรรณาธิการฝึกงานคนใหม่ฟู่เต๋อเจิงตอบกลับอย่างไม่สบอารมณ์ เจียงเสี่ยวไปชะงักไปเล็กน้อยแล้วพูดอย่างมีน้ำหวาประธานฟู่คุณทำเกินไปแล้วผมอยากได้ตัวถังชื่อเอินมาทำงานแต่ในเมื่อคุณไม่ให้ก็ไม่เป็นไรทำไมถึงไม่ส่งบรรณาธิการผู้มีประสบการณ์อย่างเหล่าฉินหรือเสี่ยวเยเว่มาให้ผมแทนล่ะทำไมต้องส่งบรรณาธิการฝึกหัดมาให้ผมด้วย ฟู่เต๋อเจิงพูดอย่างไม่พอใจว่าบรรณาธิการฝึกหัดก็เป็นบรรณาธิการเช่นกันเขาเป็นคนที่มีความสามารถสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเจียงทำไมคุณถึงช่างเลือกขนาดนี้ หลังจากบ่นไปชุดใหญ่ในที่สุดเจียงเสี่ยวไปก็ต้องจำยอม เฮ้อ เขาทำได้เพียงถอนหายใจอย่างยอมรับชะตากรรมยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เมื่อเห็นสีหน้าหงุดหงิดของเจียงเสี่ยวไปฟู่เต๋อเจิงก็มีรอยยิ้มของผู้ชนะอยู่ที่มุมปากของเขาคิดจะมาต่อปากต่อคำกับฉันคุณยังเด็กไป เขาหยิบบุหรี่ยี่ห้อจงหาออกมาอย่างอารมณ์ดีแล้วโยนให้เจียงเสี่ยวไปไปหนึ่งมวน เจียงเสี่ยวไปรับมาจุดสูบแล้วพูดว่าพรุ่งนี้มีโฆษณาหลายชุดที่จะลงหนังสือพิมพ์ในเมื่อคุณยกเยกโต้ให้มาทำงานกับผมแล้วงั้นก็รีบให้เขาไปที่แผนกโฆษณาจะได้ให้เขาฝึกมือเสียหน่อย ฟู่เต๋อเจิงพูดอย่างเห็นด้วยอีกเดี๋ยวฉันจะส่งเขาไป เจียงเสี่ยวไปไม่ได้พูดอะไรอีกเขาสูบบุหรี่หมดมวนแล้วก็กลับไปยังแผนกโฆษณาของสำนักพิมพ์พอเข้าไปในแผนกเขาก็ระเบิดหัวเราะเสียงดังฟู่เต๋อเจิงหนอฟู่เต๋อเจิงต่อให้คุณเจ้าเล่ห์แค่ไหนก็ตามผมไม่ทันหรอก ไม่ผิดเพราะแท้จริงแล้วคนที่เจียงเสี่ยวไปต้องการก็คือเย่กวงโต้ ส่วนถังชื่อเอินเหล่าฉินและเสี่ยวเยเว่นั้นเขาก็แค่เอามายั่วอีกฝ่ายเท่านั้น อีกด้านหนึ่งนั้นฟู่เต๋อเจิงได้ไปที่แผนกบรรณาธิการหลังจากที่เจียงเสี่ยวไปออกไปจากห้องทำงานของเขาแล้ว เสี่ยวเย่เดี๋ยวคุณไปรายงานตัวที่แผนกโฆษณานะต่อไปนี้คุณจะย้ายไปทำงานที่แผนกนั้น ฮะ เย่กวงโต้ชะงักไปเล็กน้อยวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเข้ามาทำงานในสำนักพิมพ์เขากำลังภูมิใจที่ตนเองได้เป็นบรรณาธิการอย่างที่ใฝ่ฝันและอนาคตเขาตั้งใจจะเป็นบรรณาธิการที่มีชื่อเสียงอย่างออเรียนาฟาลาชีให้ได้ คิดไม่ถึงเลยว่ายังไม่ทันได้เริ่มงานเป็นบรรณาธิการเต็มตัวเขาก็ต้องมาได้ยินท่านประธานสั่งให้ย้ายไปอยู่แผนกโฆษณาแล้ว บรรดาบรรณาธิการคนอื่นในแผนกอย่างหงเหวยหวังเสี่ยวหยาเฉินไปเซิงมู่เสี่ยวชิงต่างมองไปที่ฟู่เต๋อเจิงด้วยความสงสัยไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆท่านประธานถึงได้ย้ายเย่กวงโต้ไปที่แผนกโฆษณา เพราะแผนกโฆษณาไม่ใช่แผนกในสังกัดของสำนักพิมพ์โดยตรงแต่เป็นเพียงแผนกเอาท์ซอร์สเท่านั้น นักศึกษาจบใหม่อย่างเย่กวงโต้ควรได้เรียนรู้และฝึกฝนอยู่ในแผนกบรรณาธิการถ้าไปแผนกโฆษณาแล้วพลาดช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเรียนรู้และเติบโตไปก็ไร้ประโยชน์ ในฐานะหัวหน้าแผนกบรรณาธิการหงเหวยเตรียมพิจารณาจะช่วยพูดขอให้เย่กวงโต้อยู่ต่อแล้ว ท่านประธานผมมาเพื่อเป็นบรรณาธิการผมไม่ไปแผนกโฆษณา เย่กวงโต้พูดอย่างไม่ยอม ฟู่เต๋อเจิงพูดอย่างจริงจังว่าเสี่ยวเย่การปฏิวัติก็เหมือนกับอิฐก้อนหนึ่งที่ไหนต้องการมันก็ควรถูกย้ายไปที่นั่นแผนกโฆษณาเป็นแผนกหนึ่งของสำนักพิมพ์เช่นกันต่อให้คุณไปทำงานที่แผนกโฆษณาคุณก็สามารถกลายเป็นที่โดดเด่นในแผนกได้เหมือนกัน ในใจของเย่กวงโต้เดือดพล่านแผนกโฆษณาและแผนกบรรณาธิการมันเหมือนกันด้วยหรือ และดูเหมือนเขาจะนึกบางอย่างได้เขาจึงถามออกไปว่าท่านประธานเจียงเสี่ยวไปเป็นคนขอให้ผมไปทำงานที่แผนกนั้นใช่ไหม ฟู่เต๋อเจิงชะงักไปเล็กน้อย เพราะเขาจำได้แม่นเลยว่าในตอนที่เขาบอกจะส่งตัวเย่กวงโต้ไปทำงานกับเจียงเสี่ยวไปเจียงเสี่ยวไปยังถามอยู่เลยว่าเย่กวงโต้เป็นใคร แต่พอได้ยินคำพูดของเย่กวงโต้นี่เขารู้จักเจียงเสี่ยวไปด้วยหรือ ฟู่เต๋อเจิงเกิดความสงสัยจึงถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าคุณรู้จักเจียงเสี่ยวไปด้วยหรือ เย่กวงโต้ตอบว่าเมื่อวานผมเจอที่ป้อมยามตอนนั้นเขาบอกให้ผมไปทำงานที่แผนกโฆษณาแต่ผมปฏิเสธไป ฮะ เจียงเสี่ยวไปเจ้าเล่ห์ที่แท้เขาก็ขุดหลุมพรางฉันนี่เองฟู่เต๋อเจิงด่าเจียงเสี่ยวไปในใจไปชุดใหญ่แล้วนี่เขาไม่รู้ตัวเลยหรือนี่ว่าเขาติดกับดักเจียงเสี่ยวไปเข้าแล้ว แต่แน่นอนว่าเขาไม่สามารถยอมรับมันต่อหน้าลูกน้องของเขาได้ ไม่เช่นนั้นจะดูไร้ความสามารถเกินไป เจียงเสี่ยวไปไม่ได้บอกฉันเป็นคนส่งคุณไปเองฟู่เต๋อเจิงพูดเสียงเคร่งขรึม เย่กวงโต้มองฟู่เต๋อเจิงด้วยความสงสัยเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เชื่อ แต่ในเมื่อฟู่เต๋อเจิงพูดมาขนาดนี้แล้วเขาเองก็ไม่กล้าตั้งข้อสงสัยอย่างเปิดเผยจึงทำได้เพียงกัดฟันพูดว่าท่านประธานคุณพอจะให้ผมอยู่แผนกบรรณาธิการต่อได้ไหมผมเรียนจบวารสารศาสตร์และการถ่ายภาพมา อีกทั้งผมเองก็เขียนโฆษณาไม่เป็นด้วย หงเหวยถือโอกาสนี้พูดขึ้นว่าท่านประธานเสี่ยวเย่ถือเป็นต้นกล้าที่ดีให้เขาทำงานในแผนกบรรณาธิการเถอะ ใช่แล้วท่านประธาน ท่านประธานแผนกโฆษณาเป็นของเอาซอสเสี่ยวเย่เป็นพนักงานประจำของสำนักพิมพ์การถูกจัดให้ไปอยู่ในแผนกโฆษณาไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลย ท่านประธานโปรดพิจารณาอีกครั้งเถอะ หวังเสี่ยวหยาเฉินไปเซิงมู่เสี่ยวชิงต่างช่วยพูดแทนเย่กวงโต้ ในเวลานี้ฟู่เต๋อเจิงรู้ว่าตัวเองติดกับแล้วเขาไม่อยากยกเย่กวงโต้ให้เจียงเสี่ยวไปแล้วแต่เขาเป็นถึงประธานสำนักพิมพ์เขาจะพูดแล้วคืนคำไม่ได้ ผู้นำที่พูดแล้วคืนคำคือผู้นำที่ไร้ศักดิ์ศรี ไม่อย่างนั้นหากในอนาคตพูดอะไรขึ้นมาผู้ใต้บังคับบัญชาจะมองว่าเป็นเพียงลมปากน่ะสิ แค่ ฟู่เต๋อเจิงกระแอมแล้วพูดเสียงดังพวกคุณจะไปเข้าใจอะไรเป็นเพราะเสี่ยวเย่คือต้นกล้าที่ดีนี่แหละฉันถึงได้ให้เขาไปทำงานที่แผนกโฆษณาโดยเฉพาะ หงเหวยหวังเสี่ยวหยาและคนอื่นต่างมองไปยังฟู่เต๋อเจิงด้วยความไม่เข้าใจ บางทีอาจเป็นเพราะเขารู้สึกว่าจำเป็นต้องอธิบายฟู่เต๋อเจิงจึงกล่าวต่อว่าแผนกโฆษณาก็เป็นแผนกหนึ่งของสำนักพิมพ์เช่นกันแต่กลับไม่มีคนของสำนักพิมพ์อยู่ในนั้นเลยแบบนี้ไม่เท่ากับว่าแยกตัวออกจากสำนักพิมพ์ไปงั้นหรือ ดังนั้นฉันถึงได้ส่งเย่กวงโต้เข้าไปในแผนกโฆษณายังไงล่ะ เขามองไปยังเย่กวงโต้แล้วกล่าวว่าเสี่ยวเย่หากคุณไปทำงานที่แผนกโฆษณาหลังจากทำงานในแผนกโฆษณาเสร็จแล้วก็สามารถทำงานเป็นบรรณาธิการและรับเงินเดือนสองทางได้อืมคนอื่นไม่ได้รับสวัสดิการนี้นะ กลายเป็นว่าหงเหวยและคนอื่นต่างรู้สึกว่าตนเองไม่น่าเป็นห่วงเป็นใยเย่กวงโต้เลย ตอนนี้พวกเขาเริ่มอิจฉาเย่กวงโต้เสียแล้วสิ แม้ว่าเย่กวงโต้จะอยู่แผนกโฆษณาแต่ตอนนี้แผนกโฆษณายังไม่ค่อยมีงานมากนัก เขามีเวลามากในการทำงานเป็นบรรณาธิการด้วยวิธีนี้เขาไม่เพียงแต่สามารถเติบโตในฐานะบรรณาธิการได้เท่านั้นแต่ยังได้เรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับการโฆษณาด้วย ทั้งยังได้เงินเดือนจากทั้งสองทาง มันช่างดีเหลือเกิน ท่านประธานคิดได้รอบคอบมาก ท่านประธานดีกับพนักงานจริงๆเสี่ยวเย่ไปทำงานที่แผนกโฆษณาก็ตั้งใจทำงานเข้าละอย่าทำให้ท่านประธานผิดหวัง เสี่ยวเย่ถ้าแผนกบรรณาธิการมีงานฉันจะบอกนายแน่นอน หงเหวยและคนอื่นต่างชมฟู่เติงและยินดีกับเย่กวงโต้ทันใดนั้นแผนกบรรณาธิการก็คึกคักขึ้นมาทันที ฟู่เต๋อเจิงพอใจกับผลลัพธ์นี้เช่นกัน อืมในที่สุดฉันก็ผ่านมันไปได้สักทีฉันต้องหาโอกาสคิดบัญชีกับเจียงเสี่ยวไปก่อน มีแต่เย่กวงโต้เท่านั้นที่สงสัยว่ามันจะเป็นเช่นนี้จริงหรือ เย่กวงโต้สะพายกระเป๋าสีเขียวขี้ม้าของตนขึ้นบ่าแล้วเดินไปที่แผนกโฆษณา